สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยของวันที่ 19 เดือน 1 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมตามเคยจ้า สำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 18จอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮากะสิเข้าน้อย ปกติจ้า8448เนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ FC หลายๆเนาะจ้า แนวทางมีเข่าแล้วก็มีรุดเนาะจ้า เข่าใดก็ต้องรุดใดจ้าพี่ FC จ้าสำหรับวันที่9เนาะจ้า คำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะพี่ FC จะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับวันที่ 19 หน่วยพิเศษจ้าจะให้เด่น0 9 รูดจ้า หน่วยพิเศษเด่น0 9 วิ่งรูด 0 มี 0 1 0 4 0 7 0 8 9 มี 90 92 จ้า 96 97 ปกติจ้า 4 3 รูดจ้า เด่นปกติ 4 3 วิ่งรูด 4 มี 40 42 46 47 30 31 35 38 VIP จ้า VIP เด่น 8 7 รูดจ้า 80 82 86 87 7 มี 70 71 74 79 จ้า 79 ตัวเน้นจ้า 74 82 35 46 92 07 07 ไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้ PPFC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า สวัสดีจ้า